สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 10 สิงหาคม 2566 นะคะ ตรงกับวันพฤหัสนะคะ ใครอยากจะเข้ากลุ่มหมอแก้วเพื่อจะไปรวยไปเฮงแอดมาได้ที่ @mk64 นะคะ หรือถ้าอยากจะได้เคล็ดลับดีๆ ในการเสี่ยงโชคนะคะ แอดไปได้เลย เพราะตาม description ได้เลยนะคะ ตามหัวข้อมันจะมีลิงก์ปักลิงก์ไลน์เอาไว้ให้สามารถแอดเข้ากลุ่มได้ จะบอกเคล็ดลับการทำบุญเสริมดวงต่างๆ แล้วก็แนวทางการเสี่ยงโชคให้อยู่ในบางส่วนนะคะ ในวันนี้นะคะอยากจะบอกทุกคนว่าทำจิตใจให้แจ่มใสแล้วความเฮงจะมาหา ถ้าถูกหวยแล้วย้ำนะคะ อย่าลืมแบ่ง 10% ไปทำบุญต่อคุณจะได้เฮงอย่างต่อเนื่องอ่ะในวันนี้ทั้ง 7 วันให้เสี่ยงโชคดังต่อไปนี้ค่ะ วันอาทิตย์ ให้ซื้อเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนจะ 2 ตัวท้าย 3 ตัวท้ายซื้อได้เลยนะคะรับรองเฮงค่ะ วันที่เกี่ยวกับวันจันทร์นะคะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับรายได้บัญชีเงินฝากบัญชีเงินออม หรือจำนวนเงินที่อยู่ในบัญชีนะคะ เอา 2 ตัวหน้าหรือ 3 ตัวหน้าลองซื้อดูคุณจะเฮงค่ะ วันอังคารที่ซื้อเลขการทำบุญการทำบุญทำทานจะทำให้คุณมีความรวยความเฮงความปังนะคะ วันพุธให้ซื้อเลขเกี่ยวคนรักคู่ครองวันนี้คนรักคู่ครองจะให้โชคให้ลาภให้ความเฮงความ รวยกับคุณ แต่ในกรณีที่คุณเป็นคนโสดไม่มีแฟนเนาะให้ซื้อเลขคนที่คุณรู้สึกรักและผูกพันที่สุดแทนได้ค่ะ วัน พฤหัสบดีให้ซื้อเลขที่ตัวเองชอบชอบเลขไหน ซื้อเลขนั้นไม่ต้องเอาเลขที่เราชอบได้เลย เพราะใจเราอะมันนำโชคให้ถ้ามีจิตใจที่แจ่มใส วันศุกร์เหมือนหมอแก้วให้ซื้อเลขญาติผู้ใหญ่ที่คุณนับถือที่สุด คุณผูกพันที่สุดนะคะ รับรองคุณจะเฮงแต่ถ้าเป็นแก้วก็จะซื้อเลขยาย <laughs> วันเสาร์นะคะ ได้ไพ่พระแม่รัศมีเทพีแห่งความงามความร่ำรวยในวันนี้ให้ซื้อรหัส ATM นะคะ จะ 2 ตัวท้าย 3 ตัวท้ายหรือ 2 ตัวหน้า 3 ตัวหน้าก็ลองเลือกดูสำหรับรหัส ATM สำหรับคนวันเสาร์อย่าลืมกดแชร์กดแบ่งปันคลิปนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วไว้เราเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ